คาเวียร์ออกมาอ่านคำศัพท์คาเก้นไปลอกมา แล้ว
ฉันเอาของเธอแล้วนะ ถ้าก็รอหนูจะเอาของเธอ ไปเสียแล้วนะ ต้องเขียนผิด
คาเวียร์เร็วๆเข้าอย่าช้า
เบื่อของเธอของคาเวียร์เอาไปใช้ดีกว่า
คาเวียร์อย่าอืดอาดนะครูขี้เกียจรอ เอาดินสอมาด้วย เอามา ตั้งใจอ่านมีสมาธิกับที่ครูชี้
B
เดี๋ยวให้ครูนำอ่านก่อน B I J
B I J
เบกใหญ่
บิ๊กใหญ่
ไม่ต้องดูภาษาไทย B I J
B I G
เบกใหญ่
บิ๊กใหญ่
B I J
B I G
เบกใหญ่
บิ๊กใหญ่
D O G
D O G
ด็อกหมา
ด็อกหมา
D O G
D O G
ด็อกหมา
ด็อกหมา
D O G
D O G
ด็อกหมา
ด็อกหมา
I ฉัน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 
มือนิ้วนิ้วออก เอานิ้วออก H A V E
H A V E
have me
Have me
H A V E
H A V E
have me
Have me
H A V E
H A V E
have me
Have me
มือออกสิ B R O
B R O
W N
W N
brown ไม่ต้องชี้ คาเวียร์ไม่ต้องชี้ครูชี้คนเดียว คาเวียร์ไม่ต้องชี้ B R O
B R O
W N
W N
brown สีน้ำตาล
Brown สีน้ำตาล
B R O
B R O
W N
W N
brown สีน้ำตาล
Brown สี น้ำตาล
B R O
B R O
W N
W N
brown สีน้ำตาล
Brown สีน้ำตาล
L I K E
L I K E
like ชอบ
ไลชอ บ
L I K E
L I K E
like ชอบ
ไลชอบ
L I K E
L I K E
like บอกว่าคาเวียร์ไม่ต้องชี้ครูชี้คนเดียว L I K E
L I K E
อ่านดีๆ like ชอบ
ไลชอบ
R U N
R U N
run วิ่ง
วันวิ่ง
R U N
R U N
run วิ่ง
วันวิ่ง
R U N
R U N
run วิ่ง
วันวิ่ง
W I T H
W I T H
with กับ
วิทกับ
W I T H
W I T H
with กับ
วิทกับ
W I T H
W I T H
with กับ
วิทกับ
B A R K
B A R K
bark เห่า
บัคเ
B A R K
B A R K
bark เห่า bark เห่า
บัคเ
ทำไมไม่สะกด B A R K
B A R K
Bark เห่า
Bark เห่า
L O V E
L O V E
Love รัก
Love รัก
L O V E
L O V E
Love รัก
Love รัก
L O V E
L O V E
Love รัก
Love รัก
M Y my
L Y Y
แป๊บหนึ่งเจ็บคอ M Y my
M Y Y
ของฉัน
ของฉัน
M Y my
M Y Y
ของฉัน
ของฉัน
M Y my
M Y Y
ของฉัน
ของฉัน
W H A T
W H A T
What อะไร
What อะไร
W H A T
W H A T
What อะไร
What อะไร
W H A T
W H A T
What อะไร
What อะไร
C O
C O
L O R
L O R
Color
W
สี
C
C O
C O
L O R
L O R
Color
L
ทำไมพาเบียไม่อ่านดังๆ C O
C O
L O R
L O R
Color
Color
สี
สี
C O
C O
L O R
L O R
Color ส
Color
ี
สี
C O
C O
L O R
L O R
Color ส
Color
ี
สี
D O ดู
สี D O ดู
ทำ
ทำ
D O ดู
D O ดู
ทำ
ทำ
D O ดู
D O ดู
ทำ
ทำ
H O W
H O W
How อย่างไร
How อย่างไร
H O W
H O W
How อย่างไร
How อย่างไร
H O W
H O W
How อย่างไร
How อย่างไร
F W E L
F W E L
เวลาอ่านนี่ดูที่ครูชี้นะ ไม่ใช่ไปดูอย่างอื่นนะคาเวียมีสมาธิหน่อย F W E L
F W E L
Feel รู้สึก
Feel รู้สึก
F W E L
F W E L
Feel รู้สึก
Feel รู้สึก
F W E L
F W E L
Feel รู้สึก
Feel รู้สึก
A B O U T
A B O U T
about เกี่ยวกับ
About เกี่ยวกับ
A B O U T
A B O U T
about เกี่ยวกับ
About เกี่ยวกับ
A B O U T
A B O U T
about เกี่ยวกับ
About เกี่ยวกับ
อ่านให้มันดีๆ อย่าลากเสียงยานคางเข้าใจเปล่า A big dog.
A big dog.
หมาตัวใหญ่
หมาตัวใหญ่
I have a dog.
I have a dog.
ฉันมีหมา
ฉันมีหมา
The dog is big.
The dog is big.
หมาตัวใหญ่
หมาตัวใหญ่
The dog is brown.
Dog is brown.
หมาสีน้ำตาล
หมาสี น้ำตา ล
The dog likes
The dog likes
to run.
to run.
หมาชอบวิ่ง
หมาชอบวิ่ง
I run
I run
with the dog.
with a dog.
ฉันวิ่งกับหมา
ฉันวิ่งกับหมา
The dog barks.
The dog barks.
หมาเห่า
หมาเห่า
I love my dog.
I love my dog.
ฉันรักหมาของฉัน
ฉันรักหมาของฉัน
The big dog.
And the big dog.
I have a dog.
I have a dog.
The dog is big.
The dog is big.
The dog is brown.
The dog is brown.
The dog likes
The dog likes
to run.
to run.
I run
I run
with the dog.
with a dog.
The dog barks.
The dog barks.
I love
I love
my dog.
my dog.
โอเค ไปลอกคำศัพท์มา คาเคนมา คาเคนออกมา
ไม่ได้
ก็ออกมาอ่านก่อน แล้วลอกทีหลัง อย่าไปใกล้ตรงงมหกทำหกยังจะไปใกล้อีก มาตรงนี้ เอาคาเคนดู B I G
B I G
อ่านดังๆ แต่ไม่ต้องตะโกน B I G
B I G
Big ใหญ่
บิ๊กใหญ่
B I G
B I G
Big ใหญ่
บิ๊กใหญ่
B I G
B I G
Big ใหญ่
บิ๊กใหญ่
D O G
D O G
Dog หมา
dog หมา
D O G
D O G
Dog หมา
dog หมา
D O G
D O G
Dog หมา
dog หมา
I ฉัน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 
H A V E
H A V E.
Have me
Have me.
H A V E
H A V E.
Have me
Have me.
H A V E
H A V E.
Have me
Have me.
B R O
B R O
W N
W N.
Brown สีน้ำตาล
Dog สีน้ำตาล
B R O
B R O
W N
W N.
Brown สีน้ำตาล
Dog สี น้ำตาล
B R O
B R O
W N
W N.
Brown สีน้ำตาล
Dog สีน้ำตาล
L I K E
L I K E.
Like ชอบ
ไว้ชอบ
L I K E
L I K E.
Like ชอบ
ไว้ชอบ
L I K E
L I K E.
Like ชอบ
ไว้ชอบ
R U N
R U N.
Run วิ่ง
Running.
R U N
R U N.
Run วิ่ง
Running.
R U N
R U N.
Run วิ่ง
Running.
เด้ง
W I T H
W I T H
with กับ
ดิกับ
W I T H
W I T H
with กับ
ดิกับ
W I T H
W I T H
with กับ
ดิกับ
B A R K
B A R K
bark เห่า
รักเห่า
B A R K
B A R K
bark เห่า
รักเห่า
B A R K
B A R K
bark เห่า
รักเห่า
L O V E
L O V E
Love รัก
Love รัก
L O V E
L O V E
Love รัก
Love รัก
L O V E
L O V E
Love รัก
Love รัก
M Y my
M Y my
ของฉัน
ของฉัน
M Y my
M Y my
ของฉัน
ของฉัน
M Y my
M Y my
ของฉัน
ของฉัน
W H A T
W H A T
what อะไร
วัดอะไร
W H A T
W H A T
what อะไร
วัดอะไร
W H A T
W H A T
อย่าไปเหยียบนมนะ what อะไร
วัดอะไร
C O
C O
L O R
L O R
color สี
Color สี
C O
C O
L O R
L O R
color สี
Color สี
คาเคนอย่าเบอร์ C O
C O
L O R
L O R
color สี
Color สี
D O do
D O D
ทำ
ทำ
D O do
D O D
ทำ
ทำ
D O do
D O D
อย่าเมอทำ
ทำ
H O W
H O W
how อย่างไร
ดาวอย่างไร
H O W
H O W
how อย่างไร
ดาวอย่างไร
H O W
H O W
how อย่างไร
ดาวอย่างไร
F W E L
F W L
feel รู้สึก
feel รู้สึก
F W E L
F W L
feel รู้สึก
feel รู้สึก
F W E L
L W L
feel รู้สึก
feel รู้สึก
A B O U T
L V A U T
about เกี่ยวกับ about เกี่ยวกับ
About เกี่ยวกับ
A B O U T
A B O U T
about เกี่ยวกับ
About เกี่ยวกับ
A B O U T
A B O U T
about เกี่ยวกับ
About เกี่ยวกับ
The big dog
The big dog
หมาตัวใหญ่
หมาตัวใหญ่
I have a dog
I have a dog
ฉันมีหมา
ฉันมีหมา
The dog is big
Dog is big
หมาตัวใหญ่
หมาตัวใหญ่
The dog is brown
หมา is brown
หมาสีน้ำตาล
หมาสี น้ำตาล
The dog likes
นกไว้
to run
วัน
หมาชอบวิ่ง หมาชอบวิ่ง
หมาชอบวิ่ง
I run
I run
with the dog I run
I want
with the dog.
เด็กนะ
ฉันวิ่ง
ฉันวิ่ง
กับหมา
กลับมา
The dog barks.
ระบอกบัก
หมาเห่า
หมาเห่า
I love my dog.
I love my dog.
ฉันรักหมาของฉัน
ฉันรักหมาของฉัน
The big dog.
The big dog.
I have
I love
a dog.
a dog.
The dog is big.
The dog is big.
The dog is brown.
The dog is brown.
The dog likes
The dog white.
to run.
The one.
I run
I want.
with the dog.
In a dog.
The dog barks.
The dog
I love
I love
my dog.
my dog.
เอากระเถิบเก้าอี้ขึ้นมา คาเคนนั่งนี่ เดี๋ยวครูจะถามคำถามภาษาอังกฤษไปนั่ง เดี๋ยวครูจะถามคำถามเป็นภาษาอังกฤษ นี่คาเคนนะลูกอ่ะ
อะไร ไม่มีอะไรเหรอ อะไร ไม่รู้หลายอันเลย ใช่ เป็นจุดๆเนาะ
โอเค คาเวีย What animal is in the story?
A dog.
สัตว์ที่อยู่ dog. What animal is in the story?
A dog.
Dog. What animal is in the story?
A dog.
คาเคน Is the dog big or is the dog small or big?
Big.
Big. Is the dog small or big?
Big.
Big. อย่าเดี๋ยวโดนนมนะ นั่งอยู่เฉยๆ Is the dog small or big?
Big.
Big. คาเวีย What color is the dog? ดูในเนื้อเรื่องตอบสิ
White.
ใช่เหรอ หมาสีขาวเหรอ ดูในเนื้อเรื่องสิ ตอบมั่วเลย เอาอย่าไปเหยียบนม เอาจากเนื้อเรื่องมาตอบ
ไปเอามันไปออก
เน่หยุดทั้งพี่ทั้งน้องนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเจอฟาดนะ ครูสอนแล้วไม่ตั้งใจเรียนนะคาเวีย What color is the dog? เนี่ยสีอะไร Brown สีน้ำตาล ตอบมาได้ยังไงไว้สีขาว What color is the dog?
White. Brown.
What color is the dog?
About.
What color is the dog?
About.
โอเค คาเคน What does the dog like to do?
เล่น
Run วิ่ง
วัน
Run. What does the dog like to do?
วันวิ่ง
ตอบเวลาตอบมองหน้าครูด้วยแล้วตอบแต่ภาษาอังกฤษอย่าไปเขียนโต๊ะ What does the dog like to do? Run.
One.
What does the dog like to do?
One.
What does the dog like to do?
One.
Run. โอเค คาเบีย Who runs with the dog? ใครวิ่งกับหมา
Man.
The person in the story คนที่อยู่ในเรื่อง ตอบไป The person in the story
The person in the story.
ตอบอีกรอบ
The person in the story.
ตอบอีกรอบ
Person in the story.
โอเค Who runs with the dog? Who runs with the dog? The person in the story
Person. The person in the story.
แปลว่าคนในเรื่อง Who runs with the dog?
The person in the story.
Who runs with the dog?
The person in the story.
Who runs with the dog?
The person in the story.
โอเค คาเคน คาเคน What sound does the dog make? หมาทำเสียงยังไง Sound แปลว่าเสียง What sound does the dog make?
เช้า
หมาทำเสียงไงทำเสียงหมาสิ
ห้องห้อง
What sound does the dog make?
ห้องห้อง
What sound does the dog make?
ห้องห้อง
โอเค คาเบีย Does the person in the story love the dog?
Yes.
Yes. Does the person in the story love the dog?
Yes.
Does the person in the story love the dog?
Sir.
เดี๋ยวก็โดนนมนะ
Yes, sir.
มุดอยู่นั่นแหละ อยากโดนมดกัดใช่ไหมคืนนี้ เออ กระเถิบห่างจากนม เอา
หยุดหยุดหยุดเปิดนม เราไม่มีเรียนอะไร
คาเคน Can the dog sit? หมานั่งได้ไหม Can the dog sit? หมานั่งได้ไหม Yes นั่งได้ Can the dog sit?
Yes.
Can the dog sit?
Yes.
Can the dog sit?
Check.
โอเค คาเบีย
No, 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 no.
Does the dog have a tail? คาเบีย Tail แปลว่าหาง Does the dog have a tail?
หมามี tail มีหางไหมมีไหม
Yes.
Yes. Does the dog have a tail?
Yes.
Does the dog have a tail?
Yes.
Does the dog have a tail?
Yes. So.
Ears แปลว่าหูคาแคน ears แปลว่าหู ears แปลว่าหูคาแคน
Yes.
Does the dog have ears?
Yes.
Yes. Does the dog have ears?
Yes.
Does the dog have ears?
Yes.
Kavia, how many legs does the dog have?
Yes. Four.
Four. How many legs does the dog have?
Four.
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 How many legs does the dog have?
Four.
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 คาแคน
Four.
คาแคน What does big mean? B I G big แปลว่าอะไร big?
Me.
Big แปลว่าอะไร Very large
Very last.
ใหญ่นะ What does big mean?
Last big.
Very large
Very last.
ตอบสิ very large.
Very last.
What does big mean?
Very last.
What does big mean? บอ กว่าเดี๋ยวโดนนม
Very last.
เอ๊ะ What does big mean?
Very last.
What does big mean?
Very last.
What does big mean?
Very last.
คาเวีย What does it mean to run? คำว่าวิ่งแปลว่าอะไร run?
One.
ไม่เป็นไร ถามคำถามนี้ดีกว่าคาเวีย Can you point to the dog in the picture?
Yes.
Can you point to the dog in the picture?
Yes.
Can you point to the dog in the picture?
Yes.
Okay. Kaken. Can you point to the person who loves the dog? Kaken. Can you point to the person who loves the dog?
มีไหมในรูปอะคนรักหมานะมีภาพให้ดูไหม ดูในชีตสิ worksheet อยู่ไหน บอกเดี๋ยวโดนนม เดี๋ยวโดนนมยังไม่ระวังอีกนะ เดี๋ยวโดนมดกัดหรอก เอาในภาพในรูปมีภาพคนไหม มีเปล่า ไม่มีก็ตอบ no สิ no
No.
Can you point to the person who loves the dog?
No.
Can you point to the person who loves the dog?
No.
Can you point to the person who loves the dog?
No.
No. Kavia, does the story say the dog can jump? ในเรื่องบอกไหมว่าหมากระโดดได้
Don't know.
No ไม่ได้พูด Does the story say the dog can jump? No.
No.
Does the story the dog can jump?
No.
No. Does the story say the dog can jump?
No.
No. โอเค พอวันนี้พอแค่นี้ก่อนไป Enough. เอาเก็บชีตระวังนมหก